ท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ปราสาทเขาปลายบัท 1นะคะ อันนี้ก็คือเป็นปราสาทประธาน จริงๆก็อาจจะเป็นมีปราสาท3หลังเนาะ แต่ทุกวันนี้ก็จะเป็นปราสาทประธานนะคะ หลังใหญ่นะคะ ตั้งอยู่บนภูเขา ซึ่งภูเขาที่นี่นะคะก็อาจจะเป็นการย่อรูปแบบหนึ่งนะคะ ให้เป็นจุดสูงสุดนะคะ เพื่อสร้างเป็นศาสนสถานในคติศาสนาฮินดูนะคะ แล้วก็ มีที่ประจำนะคะของศาสนสถานนะคะ เป็นที่ไว้สำหรับเก็บคัมภีร์นะคะ เก็บเทวรูปสิ่งสำคัญ แล้วก็สิ่งที่ผู้คนนำมาอุทิศนะคะ ต่อเทพเจ้านะคะ การประกอบพิธีกรรมอยู่ข้างบนนี้นะคะ ก็อาจจะมีการกำหนดจันทรคติวันสำคัญนะคะ ทางศาสนาอย่างเช่น วันนวราตรีหรือวันพิธี บูชาบำเพ็ญตนตลอดจนถึงการบูชาประจำเดือนนะคะ ประจำวันประจำเดือนหรือประจำปีนะคะ ซึ่งจากการศึกษาเนี่ยเราได้เห็นว่ามีภูเขา3ลูกที่อยู่ในเขตนี้นะคะ อยู่ใน เขตแนวเดียวกันนั่นก็คือปราสาทเขาปลายบัท 1แล้วก็ปราสาทเขาปลายบัท 2และก็ปราสาทเขาพนมรุ้ง ซึ่งถือว่ามีแหล่งน้ำที่ไหลไปจากปราสาท แล้วก็มีการจัดการน้ำได้อย่าง เยี่ยมยอดนะคะ ซึ่งน้ำนั้นนะคะได้ถูกกล่าวว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ไหลลงจากองค์ ศิวลึงสังกรหรือศิวสังกรนะคะ น้ำนี้นะคะจะถูกไปใช้ในชุมชน แล้วก็ชุมชนก็สามารถนำน้ำนี้ไปประกอบพิธีกรรมนะคะ ไปรดไปดื่มไปกินไปใช้ ถือว่าเป็นน้ำอมฤตน้ำมงคลหรือน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกการเทวาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ และในปัจจุบันได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอีกที่หนึ่งของอำเภอตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ คือปราสาทเขาปลายบัท 1แห่งนี้ และมีฐานคติความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งก็คือ ฐานคติของท้าวปาจิตกับนางอรพิน ตลอดจนถึง ยังมีพิธีกรรมความเชื่อและคติชนอีกมากมายที่เกิดขึ้นใน แหล่งโบราณสถานหรือชุมชนโบราณแห่งนี้มากมายนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะเข้ามาเที่ยวชม แล้วก็แวะสักการะบูชาตลอดจนถึง มาบำเพ็ญตนหรืออาจจะมารีแลกซ์นะคะ เพื่อที่จะศึกษาเส้นทางเหล่านี้ได้นะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ จากอาจารย์ yasothara ค่ะ